นี่อยู่ที่บึงจระเข้นะครับ อะไรติดหน้ากล้องเนาะ
10 เมตร
อ้าวไปแล้วนี่ ไปไกลเลย แลนไกลด้วยนี่
บ่ไกลได้จังได๋จนเบิดว่าเบิดนอน อีจนเบิดมวนอะ
นี่เอาดึงกันละติ ดึงคันนี้แล้ว นี่เด้
ลองบ่เหลือ
ไงบ่เนี่ย
บ่รู้เลย
เดี๋ยวแนวตากกัน นี่นะครับบึงจระเข้นะครับโซนสะพานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มาตกปลานะครับ มาโซนสะพานนะครับ เวลานี้นะครับ
ปกติตรวจ
เอา ปันใด สามขึ้นอยู่
โอ้ยสามขึ้นไม่ได้ว่าหรอกเชือกอีกเส้นหนึ่งเนี่ย
เรียบร้อยครับ
สามขึ้นเราไม่ได้ว่าเลยเชือกอีกเส้นหนึ่งเนี่ย
สามไม้กระดาน
สร้างความวุ่นวายได้
80 เซนเหมือนกัน
อืม
25 75 80 เซนอยู่ความยาวนี่
อืม